สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดี FC นะคะสุขุสุขคนนะคะ วันนี้เดินทางมาถึงทุ่งนาของแม่ตั้นนะคะ ช่วงแรกแม่ตั้นเพิ่นบ่ลงคลิปนะคะช่วงนี้แอดก็เลยโทรมาหาแม่ FC อยากได้ตัวเลขแนวทางนำนะคะ ที่แรกเพิ่นบอกว่าพักนะคะบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่ามาเอาแม่เพิ่นว่าถืก3งวดติดแล้วมามามาเอาให้ FC นะคะแอดก็เลยฝ่าวไปป้าพี่น้องคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามนะคะ ตัวเลขกับแม่ตั้นกันเลยนะคะ
ยากสันดอกค่ะบัดนั่นจังจะเอานำสันดอก
เขาบอก
มันก็ถึง3งวด
แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีแม่ตั้นค่ะได้ยินว่าจะได้ก็แม่อีแม่ว่าถือเลขบึ้ง
<laughs>
เจ๊ตังบ่ได้มาตั้งหลายงวดแม่นบ่
เลขเบิ่ง เลขลาวก็ถึงสาม
อ๋อ ฮะ
เลยสามงวด
เลขเล่ากันถือก
อย่าปาก นี่แม่นี่ไปอยู่เลย
โอ้
ไปอยู่น้ำอุ้ยไปอุ้ยใส่เงินไป
อ่ะนั่งนี่ก็ได้ก็เป็นหยังอย่าเสียงดังนะลูกเด้อให้อีแม่อุ้ยเบาเด้อเออนั่งนี่ละ
เวลาจะมาดังเลยนะอย่ามาดัง
อย่าบังหน้ากล้องเลยลูกเออนั่งนี่ลูกนั่งข้างยายตันก็ได้
อย่าบัง เออนั่งหันนั่งหันละ
เออนั่งนี่ก็ได้เออเอาหลานสาวเพิ่นอยากเบิ่งน้ำอ่ะว่าแม่เว้าสู่ FC ฟังนะ
แหมก็
เลขบึ้ง
เลขเบิ้งถือว่าหันเมื่อถือบ่ถือแต่ลักใต้
ค่ะ
ลักใต้
ค่ะ
ลักหัวนี่
บ่ถึก
เอออันอยู่บ้านนะบ่ถือแต่ลักหัว
อยู่บ้านบ่ถึกแต่ลักหัว
เออเขาเจ้าเว้าจังซี่วะก็เลยเว้านำนำ
จ้าแม่ แสดงว่าบ่ได้มานี่คือบ่เอิ้นแหน่คือเงียบแท้
เว้ยก็เงียบเลยเนาะอัน
อีแม่รอหนูอยู่บ่
ก็รออยู่ก็ถ่าอยู่ว่าอันเออเพิ่นบ่มาดอกซั่นดอก ก็เลยว่าเออบ่มาแล้วก็ เศร้าหว่าซั่นดอก
บ่ได้ว่าบ่มาอีแม่ว่าอย่าฝ่าวมาเด้อลูกมันบ่ถือ
เออมันบ่ถืออหลีเดี๋ยวนี้น่ะลาวก็ตำเอาตำเอามันนี่ก็สิเอาอยู่
ก็เลยว่าพัก ย่าน FC เว้าให้เนาะก็เลยว่าพักซะก่อ้น
โอ ก็พักเดี๋ยวก่อน
บัดพักบัดมาเนาะแม่เนาะ
อืมบัดพักผัดถือ
ปาดเนาะ
นั่นน่ะ
บ่เป็นหยังเอาเบอร์โทรให้ FC ก็ได้เขาโทรมาเอาก็ได้เนาะแม่เนาะ
เออ เออโทรมาเอามัน
ค่ะ
มีผู้หนึ่งสองคนเนี่ยโทรมานี่
ค่ะ
โทรมาตลอดเลยเขาได้ตลอดเลขลาวไป
โอ้เขาถึกตลอด FC ก็ถึกตลอดบ่ค่ะ
เออ อันไปเบิ่งในเด้อเงินอันอยู่ในบัญชีนะก็ว่า
จ้าแม่จะได้โอนเงินมาให้ติแม่
เออโอนเงินมาให้
จ้า
ผู้ละ200 300 500ก็มี
ว่าแม่ก็ยังได้ค่ากับเขาวนะคะเนาะ
เออได้ค่ะกับเขาวไปเฮ็ดได้นางเอ้ย
ค่ะ เดี๋ยวให้อุยตันเฮ็ดเด้อลูกเด้ออีหลาอย่าเฝ้านั่งเล่นทุกคนทุกคนสวยเด้อนะคะ
อืม อืม
นั่งเล่นอยู่นี่ละลูกฟังอีแม่เว้านะคะอยู่กับหลานพี่น้องหลานเพิ่นกับติดยายตัน
นี่แหล
นะลูก้เนาะ
วเฮ็ดจังใดแหละ
ค่ะ เธอได้งมเงินมาซื้อข้าวต้มขนมให้อันหลานกินเนาะ
ถือก็ ให้ร้านกิน
ค่ะ
ซื้อในกินพร้อม
เลขปึ่งมันเป็นจังไดมันได้ตัวใดตอนที่ว่าไปเอาอันอีแม่
โอ้ยมันก็ได้มันก็คาบขึ้นมาเลยเนาะ
ฮะ
เลขบึ้ง
แม่สวัสดีครับแม่
จ้า
โอ้คิดฮอดแม่ตัน
<laughs>
<laughs> อีหยังก่อนได้ยินข่าว
เลขบึ้งนี่คาบขึ้นมาเลยบ่แม่
เลขบึ้งโอ้ยบรินข่าวว่าถือกระเทว่ะจนนั้นเขา
อยู่บ้านเฮานี่บ่ครับ
จนเขาบอลหลับเลย
อยู่บ้านเฮาหรือบ่แม่
อือ
อืมเพิ่นไม่โชคแท้
สามเถื่อสามงวดสามงวด
จ้า อืม
บัดงวดที่ชีอันวังยาหันรถอัน มันโหลดเอามาอัด มาอัดหูมันไว้น่ะแหม
ครับ
บัดนี้เอาตัวใหม่มันหลบมาถือซ้ำ
อืม
ก็เลยเศร้า
ค่ะ โอ
นั่นแหละ
้
เพิ่นถือมาจากงวดก็แม่
สาม
3 งวด
ปาด
ครับ
เอาด้วยกัน
ถึงว่า 3งวดพี่น้อง
เอาด้วยกันวุ่นวุ่นอยู่หั่นเลยสามงวด
บ่ครับ <laughs> โอ้ยม่วนน่ะเนาะครับเนาะเฮ็ด
<laughs> โอ้
โอ้
ซุ่ม
ตึมๆอะเนาะ
ม่วนอยู่ดิ
แม่ตั้นนี่ซุ่มเงียบเอาเลยตัวนี้โอ้บ่มากก็ถึกดีแท้วะติ
เออ เออ <laughs> ลาวคือกันดิ บ่มาก็ถือดีดีนี่น่ะสามงวดนี่นี่งวดที่สี่
นี่
ได้มาจากไหนครับเลขเล่าน่ะ
แล้ว
เลขลาวเฮ็ดอัน ทบทวนเอาน่ะนะ
อ๋
เฮ็ดเอา
อ๋อพิจารณาเอา
อ
เออนั่นแหละ
เลขไอ้เก้ามาแล้วก็มาเอ็ดสถิติเอา
เออเออมาเฮ็ดมาเขียนเอาน่ะนะ
ผมก็นึกว่าปูมาเข้าฝัน
บ่เกี่ยวกับปู่เลยสั่งแหละเดี๋ยวนี้บ่อันนั้นบ่เว้านำเพิ่นเลย
<laughs> เถียงกับปูเหรอบ่ครับ
บ่
สร้างปูเถียงปูแล้วเดี๋ยวนี้ปูก็เถียงแล้ว
เออ บัดนี้ บัดนี้ตัวเองเฮ็ดก็ถือแล้วนะ
ค่ะ โอ้เฮ็ดเอง
ครับ
ถืองวดเออเป็นแล้ว
เป็นแล้ว ป้าจิบ่งอปูเนาะ
เขาเฮงว่า อัน อันแม่ตั้นเขาก็โทรมานั่น
ครับ
เรียนให้ผมแหน่อันนี้
ค่ะ
3,000ได้บ่เพิ่นว่า
โอ้สูตรนี่บ่
สิไปเออสูตรนั่น
อืมครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ๊ยบ่ละมาโทรมาเอานำโลดก็เลยว่า
ครับ
อืม
แม่ให้จักชุดแม่
ฮะ
ให้จักชุด ให้จักชุดสูตรของแม่นั่นตำลาวตำหยังนี่แม่ครับ มีหลายตัวอยู่บ่แม่
อันห้วย10โตเฮ้ย
สิบ
10 โตเออ 10โต
สิบคู่บ่สองตัวเลย10ชุด
นั่นแหละ
อืมสามตัวเคยถือบ่แม่
สามโตมีแต่ตด
อ๋อมันเข่าบ่เต็มแต่ว่ามันเข่าตดสามตัวแตกเขาเอิ้นสามตัวแตกครับ
มันเข้าบ่เต็มเออมันเข้าหมดเออ นั่นล่ะ เว้าบ่เป็นเนาะ
แน่นอน
ครับ
แน่นอนอีหลีแม่ตั้นพี่
อืม
อันรัฐบาลไทยแม่
น้องค่ะ
ที่ว่าบ่ถือแตะเสาหัวสามงวดน่ะ
อืม
ได้มาจากพญาบึ้ง
เออ
อืม
นั่นแหละ
งวดนี้เดี๋ยวแม่
อัน อันไปเอาซะซั่นดอกบอกหมู่ไปเอาน่ะแม่
ครับ ครับ
เดี๋ยวอันบัดนั้นก็สิถามโทรถามเขาน่ะแม่
ครับอืม
เขาก็บอก
เอาอยู่ไสนี่แม่
หมู่ เอาอยู่ให้หั่นแหละให้เขา
ให้เขาบ่
อยู่ผ่านเท่านี้บ่
ให้เขา
อยู่อันสกลบ่
บ่อยู่นี่
อยู่ใกล้ๆนี่
อยู่บ้านเฮานี่
อยู่บ้านเฮานี่
อืม
อ๋อแต่ว่าบ่แม่นของเฮาแต่ของเขาเจ้า
เออ
เฮาไปเอาน้ำเพิ่น
เออเอาน้ำเพิ่นอันนี้นะเลย้ถือ
โอ ปาด
สามงวดนี่ก็
เฮ็ดจั่งใดมันคาบขึ้นมาเลยบ่
มันภาพขึ้นมาเลยดิ เฮาเขียนเอาน่ะ
อันงวดแรกให้จักโตค่ะแม่
ฮะ
งวดแรกเพิ่นให้จักโต
ให้
พญาบึ้งแม่
ให้สองโตมีแต่สองโตตลอด
ให้มาสองโตตรงๆเลยบ่
อืม
อืม
สองโตตรงๆเลย
ปาด
ก็ซื้อเอาก็เฮวุ่นๆแหละ
<laughs> พากันถือเบิดบ้าน
โอ้ม่วนขนาด ถือผู้ละ200 300แหละ
โอ้ได้หลายอยู่เลยเนาะ
เออก็อันนั้นผู้เฒ่าก็ถือ ผู้เฒ่าเล่นโฮมลำไยอันนั้นก็ถือผู้ละ20 30อยู่ดิเพิ่นก็
แต่ว่าลักษณะแบบว่ามันบ่หลายโตเนาะเลขบึงเนาะ
เอาอยู่ดิ อืม
มันสิคาบขึ้นมาคาบ
คาบขึ้นมา
แค่สองบ่
อืมแค่สองเท่านั้นแหละ
โอ้
เพิ่นเอาอืม
ค่ะ นะคะ อันนี้คือเลขพญาบึ้งแต่ว่าปูที่เคยมาให้ตัวเลขนี้ บ่ได้มาแล้ว
อ้าวโอ้บ่ได้มาแหละ ของบ่เว้านำเนาะ ของอันยามใดก็ขี้ตัวยามใดก็สั่งอยู่แหละเนาะตัว
อีแม่รถหายบ่
ว้ายหายบ่ต้องมาเลยบัดนี้
<laughs>
บ่ต้องมาหากันอีกเลยได้อันเฮือนใหม่เฮือนงามแล้วก็บ่บอกเลย
ได้เฮือนงามมาขีดตัว
แล้วก็ขี้ตัวอีก
บ่
มัก บ่มัก
ลิกลิกจักหลอกติแม่
ตัว
ค่ะ
จัง
อ๋อเป็นจังสันนะคะท่านผู้ชม
ก็เลยว่าเฮ็ดเอาดอกเอาผู้เดียวดอกจ้ะดอก
อีแม่ว่า <laughs> เฮ็ดเอาผู้เดียวดอกวันติค่ะ
เฮ็ดเอาผู้เดียวดอก เฮ็ดเอาผู้เดียวดอกก็เฮ็ดเอาบ่ได้ยาก
เอาแม่คือเก่งแท้แม่คำนวณสูตรเป็นแล้วอันนี้
คำนวณสูตรเป็นแล้วบ่ได้ยาก
<laughs> บ่งอปูเลยติ
เลขใหญ่ก็ยาเลขลาวก็ยา
อ๋อบ่งอปูเลยติ
เขาสิถามตลอดเลย
บ่งอปูเลยติ
เออ
<laughs>
ในทางบ้านก็โทรมาถามดิเด็กลาวจัดยามลาวเมื่อนี้ก็โทรมา
ค่ะ โอ้ ลาวจักงวดติดแล้วเฮ็ดติงลูก
3 งวดนั่นแหละ
ค่ะ
3 งวดสิ
3 งวดติด
3 งวดติดแต่อันบางวดนะมหัน
ค่ะ
3 งวดติด
วันนี้เอาฝาก FC เด้อมื้อนี้แม่
ลาวนะ
หืม
ฝาก FC เด้อตำเล่ามื้อนี้
อืม
เพราะตอนนี้จะขอรัฐบาลไทยก่อน
อืม
เอารัฐบาลไทยก่อนเนาะฝาก FC รัฐบาลซะก่อนจังว่า
อืม
ได้ไหมยังแม่
ลาวเนาะ
นี่เด้เห็นได้อยู่
พญาบึ้ง
ค่ะ
แหละนี่
เลขรัฐบาลก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปดู
ขอรัฐบาลไทยก่อนแม่
ตำราวในอีกคลิปถัดไปนะคะ
นี่ อัน เลขอันไทยเฮากันนี่เด้ เขียนลงเด้อสิเดี๋ยวสิบอก
แม่เว้าเลยจ้ะเดี๋ยวเพิ่นสิเขียนให้เพิ่นเขียนจ้ะแม่
เออ 539
539
เป็นไหนจักสุดแม่
และก็039อีก
539 039
039 มันเป็นตัวเดียวกันเนาะแต่มาหักสามตัว
ค่ะแม่
แล้วก็ 65ตรงนี้แหละก็
ค่ะ
อันตัวนี้น่ะแม่มากก็ซื้อได้นี่ตัวนี้อันเจ็ดนี่นี่จุด75นี่
ตัวใด โอ
ของเพิ่นนี่นี่ดิ
้ ค่ะ
เท่านี้แหละอันที่ขีด
โอ้บ่หลายตัวเนาะ
บ่หลายเดิสามคู่หนึ่ง
ใช่แม่เนาะเบิ่งเนี่ย
อ้าว
อันใดแม่อันนี้บ่
อันดิ
อายามีก็นะแม่สามตัวมีก็
สาม
539บ่ค่ะ
จ้า
แล้วก็039
039
แมน
สองตัว
มันถูก
2ตัวจะมี65และ75ค่ะ
6575
แมน
ตัวไม่มักหรือ75นะ
ตัวเลข
แม่ชอบขนาดเลยเออบอกแม่เลยเอาตัวนี้
แม่ชอบ
เขียนใส่ไว้น้ำเพิ่นนี่สิ
อันนี้คือเลขหยังแม่
เลขอันนี้บอก คือเลขอันนี้น่ะคือเลขอัน
คำนวณบ่
คำนวณดิอันนี้
โอ้เลขคำนวณ
เลขคำนวณบ่ได้
5 3 3 6
บ่ได้
6 5
นั่นเลขกับอัน ปูน่ะ
75
65กับ75สองตัว
แมน 65กับ75เป็นเลขคำนวณที่แม่ตั้นคำนวณจากงวดแล้วแม่
ห่วย
คำนวณ
ก็หลายงวดเลยแหละเห็นลาวก็สามมันแหละ
โอ้ลาว3แต่ว่าอันนี้เด้เพิ่งคำนวณมาบ่
เอออัน เลขอันนี้ก็อัน สามแหละ
โอ้3งวด
สามคือกันเพราะว่า
มันเข้า 3 งวดบ่บัดนี้
อัน แม่น่ะสิเฮ็ดก่อน
ค่ะ
ที่ว่าอัน ได้บึ้ง
เลขออกปุ๊บ แล้วก็คำนวณปั๊บ
เออเลขออกปุ๊บคำนวณปรับ
ยัง
แสดงว่าได้เลย
เขียนไว้เขียนไว้แล้วบัดนี้เขาก็คำนวณเลยว่ะ
เอาแสดงว่าได้เลยได้นี่คันเลขออก
ไว้ได้เลย
แน่นอนไอ้แม่
เออชานมหันว่าได้เลย
โอ้ ทั้งเลขลาวทั้งเลขไทยนี่ใช้คำนวณทันที
คำนวณทันที
บัดนี้เลขไอ้สูตรนี่ที่แม่ว่าเฮ็ดสูตรนี่ไอ้เพิ่งแม่เฮ็ดนี่3งวดนี่มันเข้าบ่3งวดเรียงมานี่
ก็เข่าตัว
เข้า3งวดติดอีก
เออก็ยังว่าโอ้ยอย่าให้เพิ่นมาเด้อย่าให้อัน
FC ถามหาเจ้าอยู่เด้ คือว่าไปทายแม่ตั้นเพิ่นว่าช่วงนี้เพิ่นพักก็เลยบ่ได้มาก็เลยพักซะก่อนเพิ่นว่า
อันโอ้ยอันหลายอยู่แล้วอันเป็นหยังคือบ่เห็นขีดจักเทื่อหยังสิ
เขาหาถามหาคลิป
เขาถามเออ
ค่ะ
ผมก็บอก FC แม่ตั้นมันว่าให้พักซะก่อนผมว่าแม่ตั้นบ่สะดวกผมก็บอก FC ไป
โอ้ย
แม่ตั้นโทรบอกผม
ถึงนับขนาดว่า2-3งวดอันนั้นโอ้3งวดอันนั้น
ค่ะ
ไปใกล้นะ
ค่ะ
อย่าไปใกล้ดิ
นั่งซื้อเด้อลูกเด้อ
อย่าไปใกล้เด้
อันนี้ แนวทางรัฐบาลไทยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
งวดวันที่1เนาะ
จ้ะ
1พฤศจิกายนนะครับ เป็นแนวทางของแม่ตั้นนะครับ FC ท่านใดคิดฮอดแม่ตั้นนะครับก็โทรมาหาแม่ตั้นได้เด้อ
อืม
จำเบอร์ใดบ่แม่
แม่เอาเบอร์โทรลงแน่เถื่อ FC
เบอร์ยังครับ
เพิ่น
ฮะ
เบอร์โทรศัพท์ของแม่ตั้นเพื่อเพิ่นโชคดีมีโชคลาภนำ
เออ088
088
088
620
620
3060
6203060
จ้ะ
ค่ะกับพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ถ้าผู้ใดที่จะเบิ่งในช่องนี้ก็เวลาโทรไปหาคุณแม่ก็บอกว่าติดตามรับชมนะคะ จากช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะก็บอกคุณแม่ได้ ว่าถ้าเจ๊ตังมาซ่าหรือว่ามาผู้ท่านพี่น้องก็สามารถโทรมาทักทายกับคุณแม่ได้ หรือว่าถ้าโชคถ้าหมานก็แบ่งค่าขนมให้แม่ตั้นนะคะ เอาไปซื้อขนมให้ร้านกินกินได้บ่ลูก นานน้องอะไรคะ
น้องมีตัง
น้องฝากแบ่งซื้อขนมให้น้องมีตังน้ำในเด้อว่าซั่น
อ่า
แม่ตั้นเพิ่นก็เลี้ยงหลาน อันหลานสุดที่รักบ่อันนี้แม่นบ่
มีหลานสองคน
น้องมีตังกับน้องอะไรคะ
น้องมึงลา
น้องมินตรากับน้องมีตังค่ะพี่น้องนะคะ
สำหรับแนวทาง3ตัวแม่ตั้น539กับ039แม่ตั้นมักชุดใด
หืม
มักชุดใดครับสองชุด จัดให้สำหรับคนทุนหน่อย เพื่อเพิ่นทุนมาหลายนะครับเพิ่นอยากได้ชุดเดียวนะครับ
หาและหาอันนั่นแหละ
539
เออ
เดี๋ยวผมจะวงกลมให้เพิ่น
เออ
สองตัวแล้วแม่
5
สองตัวก็65
65อ่ะเป็นชุดแรกของแม่นะครับ
อันนี้จะเป็นชุดเน้นเนาะ
สำหรับคนทุนน้อยนะครับแม่ตันก็วงกลมให้อยู่นะครับ
ติดตามรับชมนะคะ ก็ไลค์ก็แชร์ในเด้อพี่น้องค่ะอย่างใดก็ย้ำเป็นเพียงแนวทางนะคะ
จักเดือนนะแม่บ่ได้มาประมาณ2 เดือนเนาะ
จักแหละบ่จัก
ประมาณนี้ละแค่
<laughs> สองเดือน
ลืมไปแล้ว
สอง
เนาะแม่เนาะ
ลืมไปแล้ว
ประมาณ
ครับ
ไม่ได้มาก็3 งวดที่แม่ตั้นถูก3 งวดคือแม่ไม่ได้มาเลยเนาะ
อืม
เดือน
เออ
แม่เนาะ
ครึ่งเดือนครึ่งแม่เดือนครึ่ง
ประมาณเดือนกว่าๆ
เออนั่นแหละ
อืมครับ
เพราะว่าช่วงนั้นมันบ่ถืกแม่ก็เลยว่าพักสักก่อนลูกเอ้ยมันยังบ่ถืกย่าน FC เพิ่นเสียใจนะ
เดือนครึ่ง อืม เออ
ค่ะ
ยันเพิ่นเสียใจเพราะว่า
อ่ะ
บ่แม่นว่าบ่อยากให้เนาะแม่
เอออยากให้ตลอด
ครับ
ให้ตลอดแม่มากันเลย
ค่ะ
ผู้ใดคิดฮอดแม่ตั้นก็ได้เห็นหน้าเด้อครับมื้อนี้
อืม
<laughs>
อืม
ใครคิดถึงคุณแม่นะคะ
อ่ะแม่เอาตัวเลขแนวทางของแม่เอาโชว์ให้ FC หน่อยครับอ่ะ
แม่ถือให้หน่อย ถือไว้แม่
อุ้ยหนัก
ถือว่างว่างไว้นะครับว่างไว้
แม่สั้นหน่อยเอ็นนิดนึงเอ็นไปทางโอเค
สนิทก็ได้เออนั่นแหละ ครับ แม่ตั้นเพิ่นก็บ่ให้หลายชุดนะครับ539
นี่พี่น้อง
039 2ตัว65กับ75นะครับสำหรับ คนทุนน้อยนะครับแม่ตั้นเพิ่นก็วงกลมให้นะครับ2ชุดนะครับ539กับ65นะครับ สำหรับแนวทาง3ตัวและ2ตัวนะครับรัฐบาลไทยนะครับ1พฤศจิกายน2567นะครับผู้ใดโชคดีมีโชคลาภจะลืมแม่ตั้นเด้อครับเด้อ088 620 3 3060บ่ โอ้ยผมเหลือศูนย์ตัวหนึ่งขาดศูนย์ตัวหนึ่ง
ไอ้หยัง อะไร
น่ะ
เบอร์โทร
ขาดเป็นตัวหนึ่งสิ พี่น้องผู้ใดเข้ามานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ตรงนี้เฮ็ดกับจนอัน
อ่ะ
นะคะ
นั้นจนได้เป็นชุดแล้ว
แม่นยอมแม่ 3060เนาะ
แม่เฮ็ด
ครับ
อ๋อค่ะ พี่
เออ
อ่ะ
น้องคะ
นิดๆหน่อยๆเงินก็
เป็น
เก็บไป
แนวทางโอ้จนได้เฮ็ดอันเฮ็ดฟางว่ะแม่
จ้า
โอ้แม่สะสมนะคะท่านผู้ชมก็คือได้สรุปคือได้3 งวดเนาะแม่เนาะ3 งวดติด
จ้า
สำหรับคลิปนี้ให้ FC สุขๆมันๆสุขุสุขคนนะคะสำหรับเบอร์โทรของแม่ตั้นนะคะแคปหน้าจอไว้ 0886203060 นะคะถ้าแอดมาไม่ทันตำลาวหรือว่าตำไทยสามารถโทรมาหาคุณแม่ได้นะคะเนาะ
จ้า จ้า
ครับขอบคุณหลายๆแม่ครับ
แม่ขอบคุณหลายๆ
จ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับนะครับอ่ะขอบคุณสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่ตั้นนะครับ
ค่ะ ย้ำนะคะท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะก็ขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
การติดตามนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะรูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะก็สนใจทักแชทแอดมาหรือว่ากำไรหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ